เห็นมานี้แต่ได้จักปีแล้วครับ
ว้าย 20 กว่า 30 พู้นแหละ เกือบ 30 เลย
รู้จักอยู่ว่าเป็นเบอร์เสมา
นั่นแหละ เขาว่าศิวลึงค์ ผู้ละคนกัน เขาว่าเบอร์ที่มา จังแม่นว่าแม่นเลย ผมว่าก็มีอยู่อัน ทีนี้ แต่ก็ว่าอยู่พู้น จำไม่ได้ แต่จำไม่ได้ แต่ก็เอากุดซาขี้ปุ๋ยซามานี่ ผมก็เอ็ดเวนไว้อยู่ มีเขา ทีนี้ผู้ที่ปัญหากัน เพิ่นอัญเชิญเพิ่นไปเฮ้ย ไว้พู้น เพิ่นว่า ก็แล้วแต่ผมว่า แบบนั้นก็ได้
มันจากหลังเห็นเจ้าเป็นยังไง จากหลังมันเห็นเจ้า
แต่ถ้าก็จะเอาไปก็แต่ผมไม่ทันเกิดพู้น เดี๋ยวนี้ก็ 58 ปีแล้วเดี๋ยวนี้ คณะครู
ไผเป็นคนให้ขุดครับ
ฮะ
ไผเป็นคนให้ขุด
ขุดอันนี้บ่
แม่น
ก็ผมว่าแหละปูหั่นปูนี่เลยเอารถไถมา เพิ่นเอารถไถมาปรับมาเผลอเลยถือหิน จักว่าหินรูปร่างเผลอเลยดอก คนเลยมาเบิ่งหลาย ก็เลยให้เขา เยอะเพิ่นเลยเยอะมาเบิ่งหลายคนเลยเอาขึ้นไปไว้วัดไว้วานี่ให้คนมาเบิ่ง ก็เลยจักละเอ็ดนั่นเลย โย ความศรัทธากับคนก็มาก็หลาย ผู้ละคนก็หักกกไม้มาบูชาก็มีครับ เก่าก็มาขอเลขขอหวยแล้วตามเรื่องความจะได้ของคนนั่นล่ะ
แล้วเฮาถือว่าเป็นสิริมงคลบ่ครับ ในอยู่ในพื้นดินที่เฮาทำกินเนี่ย
เป็นอยู่ครับ สิริมงคลอยู่ ผมก็กราบไหว้อยู่แต่เก่าก็ว่ามันที่ฐานแถวนี้ก็
ผมก็ได้รับแจ้งจากเจ้าของแปลงนาเพิ่นนี่แหละก็คือนายธงชัย ขโยธากับนายจรัส ขโยธานี่เพิ่นว่าเราเอารถไถจ้างรถไถมาไถ ปรับปรุง มองอย่าปลูกหญ้าอย่าปลูกต้นไม้อย่าปลูกผัก บังเอิญรถไถไถไปแล้วไป ก่อเอา ตัว ก้อนหินก้อนหนึ่งจักว่าเราเป็นเผอ เพิ่นก็เลยแจ้งผม ผมก็เลยโทรประสานเรียนเชิญนายอำเภอออกมาเบิ่งนำผมกับคณะกรรมการหมู่บ้านนี่กับเจ้าของที่แปลงนี้ก็พาได้ขุดหากับขุดลงไปนำลงไปครับ คล้ายๆกับศิวลึง คือตำนานที่องค์ใหญ่เอาไปเนาะนั่นถ้าช่วงผมเขาเจอแต่ว่าผู้เชี่ยวชาญหลายคนก็มาเบิ่ง ก็ว่าเป็น ใบเสมาใบเสมานี่ผู้เชี่ยวชาญเขาว่าเป็นโหออม แทนศิวลึงแตะก่อนนั้น แต่ว่ามันก็ ทับถมมาตามกาลเวลาเนาะมันชำรุดมันเสื่อมสภาพไปมันก็ทับถมไม่ได้เพื่อดูแลเพิ่นก็มาเบิ่งเพิ่นว่าเป็นใบเสมาแปดเล่ม แต่ว่าผมก็ได้คุยกับทางนายอำเภอแล้วก็ปรึกษากับทาง ท่านพระอาจารย์กมลนี่ว่าล่ะผมจะอัญเชิญขึ้นไป ไว้ประดิษฐานอยู่นี่อยู่วัดป่านี่กับห่างจากมองพบนี่ก็ประมาณ100 เมตร ถือว่าโชคดีของชุมชนบ้านกุตะไก ที่ได้ ค้นพบเนาะค้นพบแหล่งวัตถุโบราณ ถือว่าเป็น ดินแดนที่มีความ เป็นมาที่ยาวนานพอสมควรครับ